สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีรุ่นนะคะปากกานะคะ มาฝากกันเช่นเคยนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะจะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Lamy นะคะ รุ่น Lx นะคะ Lamy Lx ก็เป็นรุ่นที่คนตามหาค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับตัวโมเดลนี้เพราะว่าเขาจะมีรูปลักษณ์ดีไซน์ที่ค่อนข้าง luxury มาก โดยเฉพาะตัว signature ของเขาก็คือแพ็กเกจกล่องของเขานะคะ จะไม่ได้มาเป็นกล่องกระดาษแบบ รุ่นทั่วๆไปนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาเป็นแพ็กเกจตัวกล่องทรงกระบอกแบบนี้นะคะ เป็นตัวอลูมิเนียมเนาะ แล้วก็ มีอยู่ด้วยกันนะคะ หลากหลายสี สีที่เราจะพูดกันวันนี้นะคะ ก็มีให้ชมสีสีนะคะสำหรับสีสีนี้ก็เกือบครบทุกสีแล้วนะคะ โดยเฉพาะตัวสีนี้จะเป็นตัวสีออกน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสี Limited ของปี 2019 เดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ละสีนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว สี Marron นะคะ ก็จะเป็นตัวสีออกเป็นสีน้ำตาลโกโก้ประมาณนี้นะคะ เป็น Limited ปี 2019 ตามมาด้วยเป็นสี Rose Gold นะคะ ก็จะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ Rose Gold ทองประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สีที่ต่อมานะคะจะเป็นตัวด้ามปากกาสีทองแล้วก็ตามด้วย Palladium นะคะ คราวนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูว่ารุ่นนี้พิเศษแบบไหนนะคะ ทรงลักษณะตัวทรงกระบอกกล่องของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ Lamy นะคะ เวลาเปิดก็เปิดหมุนออกมา ก็จะ ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงคงทนนะคะในการเปิดตรงนี้นะคะ แล้วด้านในนะคะ เปิดออกมาค่อนข้างที่จะพรีเมียมมากนะคะ ถ้าเกิดเราดูลักษณะโดยภายนอกแล้วนะคะ ตัวด้ามจะคล้ายๆกับตัว Lamy All Star นะคะ แต่จะดู luxury กว่านะคะสำหรับโมเดล Lx เพราะว่าจุดแตกต่างกันก็มีอยู่ในส่วนของตรงนี้ตัว Lamy โลโก้นะคะ จะค่อนข้างพรีเมียมนะคะ เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะเรื่อมๆนะคะ ดู luxury ถ้าเกิดเป็นตัว All Star นะคะ ตรงคำว่า Lamy เนี่ยจะเป็นตัวแนวแบบ พลาสติกนะคะสำหรับตัวนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นตัว Lx ก็จะดูค่อนข้างหรูกว่า จะเริ่มๆแบบนี้ แล้วก็จุดที่2นะคะ ในส่วนของตรงแหนบเห็นไหมคะ จะค่อนข้างดูสวยงามนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวด้าม จุดที่แตกต่างกับตัว All Star นะคะ และจุดถัดมาก็คือตรงนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียม แล้วก็ที่ตัวด้านล่างของก็เขาเรียกว่าตูดเนาะ ตูดของตัวด้ามนะคะ ก็จะเป็น Made in เยอรมัน แล้วก็เป็นอลูมิเนียมโลหะทั้งด้ามเช่นเดียวกันแบบนี้นะคะ สีเดียวกันกับตัวด้าม ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัว All Star นะคะ ตรงนี้จะเป็นพลาสติก เดี๋ยวเราลองเปิดดูสีชัดๆในแต่ละด้ามกันนะคะ ตัวนี้เป็นสี Marron ตามมาด้วยสี Pink Gold Rose Gold เขาเรียกว่า Rose Gold นะคะสำหรับสีนี้ แล้วก็ตามด้วยด้ามสีทองนะคะ แล้วก็ตามด้วยสี ตรงนี้เขาจะมีเขียนไว้เห็นไหม Palladium นะคะสำหรับตัวสีถัดมา ก็จะเป็นออกสีเงินเงิน สวยงามมากเลย โอเค นี่นะคะสีตามนี้ เห็นไหม ดูแบบ luxury มากเลยนะคะสำหรับตัวโมเดลนี้นะคะใครที่ชื่นชอบปากกาแบรนด์ Lamy นะคะส่วนใหญ่ก็จะเก็บสะสม รุ่น แต่ละรุ่นไว้นะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คอสะสมปากกา Lamy ตามหากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูสีใกล้ๆกันเนาะ โอเคอย่างตัวสีนี้ก็จะฮิตมากๆนะคะเพราะมันเป็นสี limited นะคะสี Marron อันนี้ pink gold นะคะแล้วก็ทองแล้วก็ Palladium เนาะอันนี้ส่วนใหญ่บางท่านเนี่ยที่เป็นคอปากกาจริงๆนะคะอาจจะสะสมทุกสีเลยนะคะเก็บเอาไว้นะคะใน คลังสต็อกของเขานะคะนี้ในแต่ละสีนะคะก็จะมีปากกาหัว แต่ละแบบด้วยอย่างตัวนี้จะ body อย่างนี้นะคะก็จะเป็นตัวหมึกซึม Rollerball แล้วก็มีตัว Fountain Pen เนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของลูกลื่นทรงกดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตระกูล Lx นะคะแต่ละหัวปากกาก็จะใส่แพ็กเกจกล่องแบบเดียวกัน เขาก็จะใส่เป็นกระบอกทรงแบบนี้ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวโมเดล Lx เนาะ เดี๋ยวดูสีซูมใกล้ๆนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะเรา search หาข้อมูลนะคะจะได้เป็น information นะคะว่าเอ๊ะสีจริงเป็นยังไงอยากได้เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ ในอินเทอร์เน็ตก็จะมีเป็นพวกรูปภาพเนาะซึ่งบางทีมันจะไม่เสมือนจริงเท่าไหร่นะคะอันนี้เราดูสีจริงๆกันเลยนะคะอันนี้ก็จะออกเป็นสีเงินเงินสีทองสี rose gold แล้วก็ตามด้วยสี Marron นะคะเป็นออกช็อกโกแลตโกโก้ประมาณนี้ แล้วก็เวลาที่บางท่านนะคะเก็บสะสมแบบนี้แต่ว่าบางท่านอาจจะทำชื่อนะคะเวลาไปทำชื่อเลเซอร์นะคะด้านในนะคะมันจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมเนาะ เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปนะคะจะได้เป็นสีออกขาวๆแบบนี้นะคะทำได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเลือกฟอนต์ได้นะคะเช่นเดียวกัน บางท่านก็ชอบเก็บแบบนี้สะสมนะคะไม่ต้องทำชื่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี้ สีนอกจากเป็นสีด้ามที่เป็นสีสวยแล้วนะคะแหนบของเขานะคะวัสดุตรงนี้ก็ทำสีเดียวกันกับตัวด้ามแบบนี้เลย เห็นไหมคะอย่างที่เมื่อกี้แจ้งเนาะถ้าเกิดเป็นตัว All Star นะคะตรงตูดของเขาก็จะเป็นสีพลาสติกดำนะคะทุกด้ามเนาะสำหรับอันนี้เห็นไหมเขาจะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามแล้วก็เขียนว่า Made in เยอรมันนะคะตัวนี้เป็นสี Marron สี Rose Gold สีทองแล้วก็สี Palladium เนาะโอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาลองในส่วนของตัวน้ำหมึกกันบ้างเนาะ น้ำหมึกในด้ามนะคะ เขาจะให้มาเป็นตัวหมึกดำนะคะ เราก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะคะ เป็นหมึกน้ำเงินนะคะ ได้เช่นเดียวกัน นี้หมึกในด้ามนะคะ เราลองเขียนออกมาจะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ลายเส้นของเขา เขาจะแถมมาเป็นไซส์ M นะคะ รุ่นนี้ก็จะใช้เป็นตัวหมึกเดียวกันกับตัวรุ่น All Star นะคะ เป็น M63 ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ในช็อปหรือพวกร้านออนไลน์นะคะ ก็พยายามดูร้านที่ขายเป็น Original Product นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว M63 Rollerball Pen นะคะ เห็นไหมคะว่า Made in เยอรมัน Lamy เนี่ยเขาจะเป็น Made in เยอรมันทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าตัวด้ามตัวกล่องแล้วก็หมึกนะคะ M ก็จะประมาณขนาด 0.7 แถมมาเป็นตัวหมึกสีดำ นี้บางท่านอยากได้หมึกไซส์เล็กก็สามารถหาเป็น F 0.5 ใช้ได้ น้ำเงินนะคะ แดงเขียว เขาทำออกมาหลายสีนะคะ สำหรับตัวหมึกของ Lamy นะคะ นี้ในส่วนของฟังก์ชันต่อไปเราลองมาดูในส่วนของ ขนาดความยาวตัวด้ามกันบ้างนะคะ โอเค เห็นไหมคะ ก็รุ่นนี้ก็อยู่นะ เราวัดกันประมาณนะ โอเค ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณสัก 13.9 เซนติเมตรนะ ส่วนใหญ่ความยาวของตัวด้ามนะคะ แล้วก็ความอ้วนของตัวด้าม ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12.6 ถึง 12.7 ก็ประมาณมิลลิเมตรนะคะ สำหรับในหน่วยตัวนี้ แล้วก็แพ็กเกจในส่วนของน้ำหนัก weight กันบ้างนะคะ weight ตัวด้ามนะคะ รวมน้ำหมึกแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 25 กรัมนะคะ ถือว่าน้ำหนักไม่ได้หนักนะคะ body ค่อนข้างอาจจะดูอ้วนนิดนึงประมาณ 12 มิลเนาะ ส่วนใหญ่ปากกาจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 มิลนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 25 ถือว่าปากกาเป็นปากกาด้ามทรงค่อนข้างใหญ่ จับถนัดมือสำหรับคนชอบปากกาทรงใหญ่ แต่ว่าน้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขียนจะไม่เมื่อยมือ อันนี้ก็เลยเป็นจุดเด่นของตัว Lamy นะคะ แล้วก็ที่สำคัญรูปลักษณ์ดูสวยทันสมัยมีสีให้เลือกเยอะนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหา Lamy Lx อยู่นะคะ ตัวนี้ก็ เลย นำมาโชว์ให้ดูนะคะว่า detail แล้วก็สีจริงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองดูทีละด้ามเลย สีนะคะ ไหม โชว์สี อันนี้นะคะ สีที่1 Marron แพ็กเกจกล่องของเขาก็สีแบบนี้นะคะ โอเค สีถัดไป ตัวนี้เป็นตัว Rose Gold นะคะ สีก็จะออกเป็นอย่างนี้ เพราะบางทีเวลาถ่ายรูปออกมามันอาจจะดูชมพูแจ๊ดเลย ชมพูสดเลย จริงๆมันจะดูเป็นชมพูนวลๆนะคะ มีส่วนผสมของทอง เขาอาจจะเรียกว่าเป็นทอง rose gold ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นชมพูอ่อนๆสวยนะคะ ค่อนข้างที่จะดู หรูหรานะคะสำหรับสีถัดมา อันนี้เป็นทอง อันนี้ก็คือทองเลยนะคะสำหรับตัวด้ามนี้ สีจะประมาณนี้ สีทองนะคะ โอเค ก็เพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบสีแตกต่างกันเนาะ ตัวนี้เป็นสี Palladium นะคะ ออกเป็นสีเงินๆแบบนี้นะคะ โอเค ก็ มีสเปค สี สีสีนะคะ ที่วันนี้นำมาให้ชมกัน ก็สำหรับใครมองหาสีอะไรอยู่นะคะ ก็ ดูสีที่ชอบได้เลยนะคะสำหรับ ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นตัว Lamy Lx ตัวแบบปากกาแบบตัว Rollerball นะคะ สีนะคะเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rollerball Fountain Pen แล้วก็ลูกลื่นนะคะ ในส่วนของหัวปากกาแค่นั้นที่จะแตกต่างกันนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ